ดูให้จบ แล้วจะรู้ทัน สาม คำพูดอันตรายในห้องสอบสวนที่อาจพาคุณติดคุก ในห้องสอบสวนที่กดดันคำพูดหวานๆอาจเป็นกับดัก นี่คือ สาม คำพูดอันตรายที่ต้องระวังครับ หนึ่ง. สารภาพเถอะโทษหนักจะได้เป็นเบา ฟังดูดี แต่ความจริงคือ การรับสารภาพไม่ได้การันตีว่าศาลจะลดโทษให้เสมอไป มันเป็นแค่ความเป็นไปได้ สอง. ซัดทอดมาแล้วจะกันไว้เป็นพยาน อย่าเพิ่งเชื่อ เพราะตำรวจคนเดียวไม่มีอำนาจตัดสินใจการคุณเป็นพยานได้ ต้องให้อัยการพิจารณาเท่านั้น คุณอาจซัดทอดคนอื่นฟรีๆ แล้วก็ยังโดนฟ้องอยู่ดี และ สาม. เดี๋ยวช่วยเคลียร์ให้ ประโยคนี้อันตรายสุด เพราะมันไม่มีผลทางกฎหมายใด ๆ เลย อาจเป็นแค่กลอุบายให้คุณตายใจและเปิดเผยข้อมูล แล้วถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้ต้องทำยังไง ไม่ต้องพูดเยอะครับ พูดประโยคเดียวสั้นๆ แต่ทรงพลังที่สุดว่า ผม ดิฉัน ขอพบทนายครับค่ะ นี่คือสิทธิ์ที่สำคัญที่สุดของคุณ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ เคยเจอคำพูดลักษณะนี้จากเจ้าหน้าที่บ้างไหม หรือคิดว่าคำพูดไหนอันตรายที่สุด คอมเมนต์มาแชร์กันครับ